น้องมาตาเอ่อ รู้จักโรคซึมเศร้าไหมคะ
เออไม่ค่ะ
เอ่อเคยดู Inside Out ไหมคะ
เคยค่ะ
เอ่อโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเป็น ตัวละครก็คือตัวละครสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยตัวละครที่เป็นตัวร่าเริงอ่ะจะหายไป ก็คือ
ค่ะ
หาตัวละครร่าเริงไม่เจอเลยทำ
อ๋อค่ะ
ทำให้ เรามีแต่ความเศร้าแล้วก็ความทุกข์บางทีก็จะมีความโกรธเป็นบางครั้งความหงุดหงิดความโกรธ
O I C อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป้ยนะคะ เป็น นักเรียนรู้เอ่อด้านอารมณ์นะคะ
อ๋อค่ะ หนูชื่อมาตานะคะ
ค่ะ
น้องมาตาค่ะ
ค่ะ น้องมาตาเอ่อ รู้จักโรคซึมเศร้าไหมคะ
เออไม่ค่ะ
เอ่อเคยดู Inside Out ไหมคะ
เคยค่ะ
เอ่อโรคซึมเศร้าเนี่ยถ้าเป็น ตัวละครก็คือตัวละครสีฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยตัวละครที่เป็นตัวร่าเริงอ่ะจะหายไป ก็คือหาตัวละครร่าเริงไม่เจอเลยทำ
อ๋อค่ะ
ทำให้ เรามีแต่ความเศร้าแล้วก็ความทุกข์บางทีก็จะมีความโกรธเป็นบางครั้งความหงุดหงิดความโกรธ แต่แล้วก็ความทรงจำที่เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ
ใช่ค่ะ
จะฉายแต่ด้านที่ไม่ดีความทรงจำที่ไม่ดีวนเวียนมาทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจตลอดเวลามันเกี่ยวกับ
ค่ะ
สารเคมีในสมองด้วยการทานยาอย่างต่อเนื่องทำให้ เอ่อเราหาความสุขเจอ
เอ่อแล้วถ้าเกิดว่าความสุขหายไปใครจะเป็นคนนำเหรอคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อตัวเศร้าสร้อยก็คือตัวสีฟ้าๆใช่ไหมคะ ทำให้เราอยากร้องไห้ตลอดเวลาแล้วก็มีแต่ความทุกข์เพราะเอาแต่ความทรงจำที่มีความทุกข์ของเรา มาฉายให้เราดูซ้ำๆในสมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนตอนที่ความโกรธของเราออกมาแปลว่าความโกรธเป็นหัวหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาเราเก็บความเครียดหรือว่าความรู้สึกแย่ด้านลบมากๆเราไม่ระบายออกมามันจะทำให้ เหมือนเราเก็บกดใช่ไหมแล้วพอระบายออกมาทีเดียวอ่ะมันทำให้เหมือนเราระเบิดออกมา แล้วตอนนั้นมันก็จะทำให้เราควบคุมไม่ได้จนความสุขบางทีหายไป การระเบิดออกมาบางทีไม่ใช่แค่ตัวเราเอง คนรอบข้าง พ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นเราระเบิดออกมา เขาก็รู้สึกแย่เหมือนกัน การเป็นโรคซึมเศร้าบางทีก็เอ่อกลัวสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เราจะไม่อยากออกไปไหนออกไปข้างนอกไม่อยากพบปะใคร อยากอยู่แต่ในบ้าน
อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าการได้มาเรียนรู้ฟื้นฟูที่สมาคมที่พี่ทำงานอยู่เนี่ย เขาก็เหมือนแบบฟื้นฟูให้เราออกมาข้างนอกให้ใช้ชีวิตได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแล้วตอนซึมเศร้ามีเอฟเฟกต์อื่นๆไหมคะ
เอฟเฟกต์ส่วนมากก็มาจากยาที่กินด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนเอ่อตอนแรกสารเคมีในสมองเราอะมีแต่ความทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
พอเรากินยาเข้าไปมันก็ดีทำให้เราไม่ไม่จดจำเอ่อพวกความทุกข์ที่เป็นความทรงจำที่แย่ๆของเรา
อ๋อ
แต่ว่าทำให้เราขี้หลงขี้ลืมบ้าง
อ๋อ
ทำให้เราแบบง่วงนอนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องมาตาเคยรู้สึกเศร้ารู้สึกโกรธรู้สึกกลัวไหมคะ
เคยค่ะหนูตอนหนูอยู่คนเดียวในที่ที่มืดหนูรู้สึกกลัวค่ะ
อืม
คือหนูอยู่ในห้องเอ่อต้องมีแสงไฟค่ะหนูกลัวว่าถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวแล้วมีคนมาเอ่อทำร้ายหนูค่ะหนูอยู่คนเดียวในมืดไม่ได้ค่ะ
อืม อ๋อแล้วจัดการกับความกลัวยังไงคะ
หนูบางทีก็เอาไฟฉายเล็กๆมาเอาอะไรก็ได้ค่ะที่ที่เป็นแสงไฟเล็กๆแล้วก็พอทำใจได้แล้วก็เอาปิดแสงไฟนั่นแหละค่ะหนูทำแบบนั้นค่ะ
อ๋ออืม
พี่มีพี่กลัวมืดไหมคะ
ตอนเด็กๆอ่ะพี่กลัวความมืดนะเหมือนเราจะจินตนาการว่าใต้เตียงมีอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
หรือว่าเอ่อมุมซอกมืดๆอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นอ่ะเราก็กลัวก็จะคิดว่าเตียงของเราเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยที่สุดห้ามเอาแขนขาออกไปนอกเตียง
ใช่ค่ะแบบ
อะไรประมาณนี้
แบบเอ่อเอาผ้าห่มคลุมหัวเพราะว่ากลัวแล้วก็แบบอยู่จนกว่ามันจะเช้าแล้วก็ตื่นออกมาหนูเคยทำแบบนั้นนะคะ
ใช่ อืม อืม ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชาชาเคยรู้สึกกลัวหรือเศร้าไหม
รู้สึกเขิน
เขินตอนนี้รู้สึกเขินใช่ไหมกลัวกับโกรธล่ะคะกลัวลองทำท่ากลัวสิกลัวทำยังไง <laughs> แล้วโกรธล่ะ <laughs> เสียใจเสียใจทำท่าไงอ๋อร้องไห้ใช่ไหมมีความสุขล่ะคะ
อืม
พี่เป็นคนสื่อสารเรื่องอารมณ์แล้วพี่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ก็พี่เป็น เอ่อโรคซึมเศร้าอะค่ะ
โรคซึมเศร้านะครับคือรักษาได้หรือเปล่าครับ
ที่จริงโรคซึมเศร้าเนี่ย รักษาได้นะรักษาหาย
ค่ะ
แต่ว่าพี่แอบดื้อนิดนึงก็คือพี่เคยต้องคือการรักษาต้องกินยาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมแต่พี่เวลาพี่
ค่ะ
พออาการดีขึ้นอย่างเงี้ยก็ดื้อว่าไม่กินยาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ทำให้พี่กลับมาป่วยซ้ำอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไม่ดื้อนะแล้วเรากินยาแล้วก็เชื่อฟังหมอเราก็จะรักษาหายได้
อืม ค่ะ แล้วทำไมพี่ถึงเป็นโรคซึมเศร้าเหรอคะ
เอ่อตั้งแต่พี่เป็นตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเคยมีประสบการณ์ไม่ดีต่างๆแต่ว่าตอนนั้นช่วงวัยรุ่นของพี่คือไม่ได้ไปหาหมอกระทั่งเสียคุณพ่อไปและตอนนั้นก็กลายเป็นเหมือนตัวเองช็อก ช็อกจากการเสียคุณพ่อทำให้อาการกำเริบกลายเป็นแบบต้องกินยา แล้วก็หาหมอต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
แล้วเออช่วงนี้ก็ ก็มีความสุขบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีความสุขพี่ก็มีความสุขก็เลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรเงี้ยเหมือนแมวพี่ก็ชื่อแองจี้เหมือนกันนะ
อืม
เป็นแมวสกอตติชโฟลด์หูตกอะไรเงี้ยการ
ครับ
อืม
ครับ
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้น
ครับ
ค่ะ แล้วพี่ต้องไปบำบัดไหมคะ
ก็ตอนแรกคือที่พี่ทำงานอยู่เนี่ยเขาเป็นสมาคมสายใยครอบครัวคือเขาจะพัฒนาสุขภาวะให้คนที่เป็นโรคทางจิตเวชสามารถออกไปสู่สังคมได้
ค่ะ
ตอนแรกพี่ก็ไปโรงพยาบาลแล้วก็เจอเขาตั้งบูธอะไรเงี้ยเราก็ไปเข้าไปสนใจในการทำกิจกรรม ทำให้รู้จักสมาคมก็คือ อยากเล่นดนตรีบำบัดมีดนตรีบำบัดมีศิลปะบำบัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เราก็เข้าไปฟื้นฟูกับเขาทำให้เราก็มีได้การคืนสุขภาวะเข้าสังคมได้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ครับเวลาที่เราไม่มีความสุขเราจะชอบทำอะไรล่ะครับ
ตอนที่ไม่มีความสุขก็อยากจะร้องไห้ตลอดเวลาไม่งั้นก็อยากจะนอนไม่อยากจะตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็มีแม่คอยแบบช่วยดูช่วยดูแลด้วยค่ะ
ครับ ตอนแรกผมนึกว่าเวลาเราไม่มีความสุขเราจะไปเล่นกับแมวอะไรแบบนั้นนะครับ
อ๋อตอนตอนที่พี่ป่วยแรกๆอะยังไม่มีแมวแต่ว่าพอมีแมวแล้วเราก็มีกิจวัตรประจำวันเล่นกับแมวบ้าง
ครับ
ค่ะ
เออแล้วก็หาหากิจกรรมทำหางานอดิเรกทำ
ครับ
อืมค่ะพี่ชอบงานอดิเรกอะไรเหรอคะ
อ๋อพี่ พี่ชอบเล่นเกมแล้วก็แคสเกมบ้างอ่านหนังสือแต่งนิยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับยกตัวอย่างนิยายสักหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ
นิยายเหรอพี่ชอบดูพวกอิเซไคก็คือแบบเกี่ยวกับต่างโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เออน้องๆรู้จักเกี่ยวกับสารเคมีในสมองไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อ
คือมันเป็นยังไงล่ะครับ
มันจะเป็น
พี่อธิบายให้ฟัง
เอ่อสารที่หลั่งออกมาเหมือนฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันหลั่งออกมาทำให้เรา
ครับ
ไม่มีความสุขอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะเคยทำร้ายตัวเองไหมคะ
เคยค่ะก็เคยกินยาขนาดเกินขนาด
ครับ
ก็คือช่วงวัยรุ่นเคยกินหนึ่งครั้ง แล้วก็ เอ่อช่วง หลังจากพ่อเสียไปก็
ค่ะ
ครับ
เคยกินอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่เขามาเห็นก่อนแล้วก็พาไปโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเออไอสารสมองที่ว่าก็คือเวลาที่มันปล่อยออกมาเสร็จคือมันจะปล่อยอารมณ์ออกมาด้วยใช่ไหมครับ
คือที่พี่เข้าใจก็คือมันเหมือนหลั่งออกมาทำให้เราไม่ ไม่มีความสุขทำให้เราคิดวนเกี่ยวกับเรื่องลบๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
โรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะสามารถหายเองได้เลยไหมคะหรือไม่ได้
ถ้าคนปกติก็มีความรู้สึกที่เศร้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า บางคนมีเรื่องที่ทุกข์ใจระยะยาวอย่างเช่นทำงานหนักมากเกินไปจนแบบไม่มีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็จะรู้สึกผิดแปลกรู้สึกทุกข์ใจตลอดเวลา
ค่ะ
การ แบบไปไป มีงานอดิเรกไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้าง
ครับ
มันก็ทำให้เรากลับคืนออกออกมาได้แต่ว่าถ้าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเลยอ่ะ อยู่ในระยะยาวอ่ะเขาไม่สามารถที่จะกลับมาด้วยตัวเองได้
ครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องพึ่งยาพึ่งหมอพึ่งการบำบัดเพิ่มเพิ่มเติมด้วยค่ะ
คนพิการทางจิตเนี่ยมีภาวะที่ควบคู่กันคือยังมีอาการป่วยด้วยโรคจิตเวชอยู่ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลจิตเวชทุกแห่ง โรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง หรือแม้กระทั่งคลินิกเอกชนที่เปิดรักษาโรคทางด้านจิตเวชเนี่ยคือที่ที่จะสามารถให้การดูแลรักษาผู้ป่วยจิตเวชหรือคนพิการทางจิตได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็อยากจะบอกเล่าให้ฟังก็คือว่าสถานที่ที่จะฟื้นฟู คนพิการทางจิตหรือผู้ป่วยจิตเวชในประเทศไทยมีน้อยมาก เพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะคือเป็นสิ่งที่เราน่าจะมีโอกาสได้ช่วยกันว่าทำยังไงหลังจากโรงพยาบาลหรือคลินิกหรือคุณหมอรักษาโรคจิตเวชสงบแล้วทำยังไงคนเหล่านี้จึงจะได้รับโอกาสในการฟื้นฟูทักษะฟื้นฟูวิธีการจัดการกับปัญหา ฟื้นฟูการสื่อสารหรือแม้กระทั่งฟื้นฟูทักษะที่จะกลับไปทำงานและใช้ชีวิตในสังคม ในระบบบริการสาธารณสุขของเราเนี่ยยังมีข้อจำกัดตรงที่ว่าเราจะสามารถรักษาผู้ป่วยเนี่ยด้วยยาได้ เราอาจจะให้คำปรึกษาในกรณีที่มีความทุกข์ความเครียดได้ หรือแม้กระทั่งให้ข้อมูลแก่ญาติหรือตัวผู้ป่วยได้ว่าควรจะดูแลตัวเองอย่างไร แต่หลังจากเมื่อเป็นคนพิการทางจิตนั่นหมายความว่าศักยภาพ ทักษะความสามารถเขาอ่อนด้อยลงไป แล้วก็ในการป่วยเนี่ยป่วยอยู่นานเป็นเวลา ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเขาตามไม่ทันเพื่อนแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนนี้แหละค่ะที่เป็นภาคส่วนอื่นที่ไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุข หรือทางการแพทย์ที่จะต้องมาเสริมเพื่อฟื้นฟูทักษะคนเหล่านี้ให้กลับคืนมา ที่จะสามารถเรียนรู้ได้ สามารถสื่อสารได้ สามารถทำงานได้ สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ ตรงนี้ในประเทศไทยเรายังมีน้อยมาก แล้วก็ยังไม่พบว่าใครคือเจ้าภาพ นักวิชาการหรือแหล่งทุนอะไรที่จะเป็นเจ้าภาพอย่างแท้จริง ที่จะมาพัฒนาคืนชีวิตคนพิการทางจิตและสังคมในประเทศไทยค่ะ เราเรารู้ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงจุดที่การรักษาหรือโรคของเขาสงบลง กว่าที่จะทำให้ยอมรับได้ว่าอยู่ในข่ายความพิการเนี่ยจริงๆยากมาก แต่ยังไงก็ตามเราพบว่า เวลาที่เขาได้รับโอกาสที่ดีในสังคม ไม่ว่าเป็นการทำงาน การได้กลับมาเรียน การได้กลับมาทำอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันจะทำให้ความมีตัวตนของเขา ความรู้สึกภาคภูมิใจ กำลังใจ และพลังในการที่จะฟื้นฟู ที่จะเรียนรู้ ที่จะฝึกสิ่งใหม่ๆเนี่ยกลับคืนมาได้อย่างดีมากเลย เรามีตัวอย่างหลายๆคนที่ได้กลับมาทำงานที่สมาคมของคนพิการนะคะ มากกว่า สิบ ปีไม่เคยป่วยกลับซ้ำ แต่ว่าตอนที่เขายังไม่ได้รับโอกาสทำงานเนี่ย บางคนเนี่ยป่วยซ้ำเกือบจะทุกปีเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ เห็นเห็นความแตกต่างกันมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสการทำงานนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ
คนป่วยทางจิตนะครับปัจจุบันปัจจุบันนะครับก็มียาดีๆที่จะช่วยรักษาอาการทางจิตได้นะครับมียาใหม่ๆที่ออกมาเยอะนะครับทำให้อาการข้างเคียงเนี่ยลดน้อยลงนะครับทำให้คนเนี่ยไม่ปฏิเสธการรับประทานยาเหมือนสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนเนี่ยการรับประทานยาเนี่ยก็จะมีอาการข้างเคียงนะครับบางคนลิ้นแข็งน้ำลายไหลก็คนไข้ก็จะปฏิเสธในการรับประทานยานะครับฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเมื่อ การพัฒนายาก็ทำให้การรักษาเนี่ยมีผลดีขึ้นนะครับฉะนั้นก็อยากจะเรียนเลยว่าอาการป่วยทางจิตก็เป็นอาการอาการหนึ่งที่สามารถรักษาได้นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราพบเจอหรือเราสามารถสังเกตอาการได้ว่าคนที่จำเป็นจะต้องพบจิตแพทย์แล้วเพื่อที่จะให้จิตแพทย์เนี่ยช่วยดูแลเรื่องอาการป่วยเนี่ยครับยิ่งพบเร็วโอกาสที่จะรักษาหายเร็วก็มีถามว่าอาการพวกนี้นะครับ หายแล้วก็กลับมาเป็นได้นะครับภูมิคุ้มกันอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือครอบครัวอย่างที่ผมเรียนแล้วจำเป็นมากนะครับมีการดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวเนี่ยจะช่วยทำให้คนป่วยทางจิตเนี่ยกลับมามีชีวิตอยู่ในสังคมได้นะครับทีนี้ในปัจจุบันนี้นะครับโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นโรงพยาบาล จิตจิตเวชนะครับที่ดูแลรักษาคนป่วยนะครับก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับอาจจะไม่มากนะครับอาจจะไม่มากแต่ว่าด้วยนโยบายของกรมสุขภาพจิตนะครับพยายามที่จะเปิดแผนกจิตเวชในโรงพยาบาลต่างๆเป็นการแบ่งเบาภาระโรงพยาบาลหลักที่รักษาคนป่วยทางจิตนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าอาการป่วยทางจิตสามารถรักษาให้หายได้นะครับแต่คำว่าหายแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ยังสงสัยว่าทำไมคนหายต้องทานยาอันนี้เป็นดุลยพินิจของแพทย์นะครับแพทย์อาจจะสั่งให้รับประทานยาต่อเนื่องเพื่อควบคุมอาการให้ปกติสามารถที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีอาการ ป่วยรุนแรงนะครับก็ขอเรียนสำหรับคนที่จะจดทะเบียนเป็นคนพิการทางจิตนะครับก็คือว่าถ้า ป่วยมานานนะครับแล้วมีอาการที่คุณหมอประเมินว่านะครับเข้าข่ายที่จะจดทะเบียนผู้ป่วยทางจิตได้คุณหมอก็จะออกใบประเมินนะครับแล้วก็ไปจดทะเบียนกับ ทางกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
พบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ